ตัดในนี้จ้ะตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ตัดไปมันก็จะออกดอกอะ่ะ นี่ เห็นไหม ไม่ตัดเดี๋ยวมันจะออกดอกจ้ะ ก็เลือกตัดเอาเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆเอ้ย นี่ สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าเช้าประมาณ 5:40จ้ะนะ จอยตื่นตั้งแต่ 4:00จ้ะ ตอนนี้ก็จะไปสวนจ้ะนะ ที่นี่จะสว่างเร็วช่วงหน้าร้อนนะเพื่อนๆ ที่นี่จะสว่างเร็วจ้ะช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะสว่างตั้งแต่ 4:30ก็ จะสว่างแล้วจ้ะนะ ราคาน้ำมันก็ประมาณนี้สวนตั้งแต่ 5:00กว่าๆจ้ะนะ ก็มาถึงสวนก็6 โมงเช้าพอดีจ้ะนะ ก็จะมารดน้ำพวกมะเขือนะมะเขือพริกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เพราะว่าจอยไม่ได้มา2 วันจ้ะนะ ไม่ได้มาสวน2 วัน ไม่ได้รดน้ำ2 วัน ก็มาคราวนี้ก็จะรด เอาไว้เลย แล้วก็จะเว้นระยะในการรดอีก2 วัน3 วันอย่างเงี้ยจ้ะนะไม่รดทุกวันเดี๋ยวรากเขาจะเน่าเนาะ ก่อนอื่นจอยจะรดบางส่วนไว้ละ เดี๋ยวจอยจะพาดูก่อนจะว่าสวน ของจอยเป็นยังไง ผ่านไป2 วันมันมีการเจริญเติบโต เพิ่มไหมอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะ ก่อนอื่นมาดูในนี้ก่อนในนี้จอยได้รดไปละ เพราะข้างในนี้ต้องการน้ำจ้ะ การเจริญเติบโตก็ โตมากก็จะในนี้นะเพราะมันร้อนไงเพื่อนๆ พริกอะไรเงี้ยก็โต โหระพาก็โตจ้ะเนี่ยเดี๋ยวจอยจะได้เด็ดยอดให้เขาแตกกิ่งเนาะเนี่ยโหระพา อันนี้บรรดาพริกจ้ะพริกขี้นุ่งขี้หนูพริกกระลุงกระเหรี่ยงจ้ะนะ กะเพราอาจจะรอดจ้ะเนี่ยในนี้ รดน้ำเขาก็จะประมาณนั้นแหละจ้ะ กุ้ยช่ายก็งามงามน่ะ อันนั้นบรรดาปุ๋ยจ้ะนะเพิ่งเรียนรู้ในการใส่ปุ๋ยผัก เมื่อก่อนก็ใส่มั่วจ้ะ อันนี้คือมะเขือ นี่เห็นไหมพริกเนี่ย เด็ดไอ้นี่ออกจ้ะ เด็ดใบใหญ่ๆเขาออก เพราะเราไม่ต้องการกินใบมันเราจะกินผลของมันนะกิน พริกจ้ะไม่ได้ต้องการกินใบ ก็จะเด็ดออกอย่างนี้ เด็ดออก เพราะว่าสารอาหารมันจะได้ไปเลี้ยง ทั่วถึงกันจ้ะ ไปเลี้ยงลุงเลี้ยงลูกเลี้ยงดอกเงี้ยเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ออกลูกแล้วเนี่ยเห็นไหมพริกหยวกจอยเนี่ยลูกเขา ออกลูกละอันนี้ก็เริ่มออกดอก นะ อย่างนั้นจ้ะ เห็นไหมเนี่ย นี่ก็เริ่มโตแล้วจ้ะมาวันนั้นยังไม่โตวันนี้โตละ มะคุงมะเขือก็งามจ้ะเนี่ย ส่วนมะกรูดก็ แตก กิ่งเยอะเลยจ้ะเนี่ย จอยต้องใช้ยากระตุ้นนะเพื่อนๆยาแบบฆ่าแมลงอะแต่มันก็คงไม่แรงเหมือนบ้านเราอะนะยาฆ่าแมลงก็ ประมาณนี้จ้ะเขาก็จะบอกว่าสำหรับเพลี้ยอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยจ้ะนะเพื่อนๆก็เข้าไปหาดู ในตามห้างตาม garden center จ้ะ หญ้าก็งาม หญ้าก็งามแข่งกับ ต้นไอ้นี่ของจอย ต้นกุ้ยช่าย นี่ งาม ยังไม่มีเวลา เอาไปกินจ้ะ ในนี้จอยก็ได้ลด ไปละไอ้ต้นมะคุงมะเขือจ้ะ นี่ เริ่มออกดงออกดอกแล้วจ้ะมะเขือนะ นี่อาจจะเป็นมะเขือยาวจ้ะดูสถานการณ์แล้วอะดูสถานการณ์ดูใบแล้วอะ นี่ก็อาจจะเป็นมะเขือเปราะจ้ะ เป็นมะเขือเปราะมะเขือเปราะจ้ะ เขียนไว้ละ นี่ออกดงออกดอกละ ในนี้จะไม่ค่อยงามเท่าในบ้าน greenhouse จ้ะนะ ส่วนคะน้าก็เห็นไหมงามเอางามเอาเพื่อน แตกขนงแขนง สดๆทั้งนั้นจ้ะ ขึ้นอันนั้นขึ้นช่ายจ้ะขึ้นช่ายไทยนั่นแหละ ปลูกคละกันไปในนี้จ้ะเดี๋ยววันนี้จะเก็บ แขนงไอ้นี่ไปด้วยจ้ะ คะน้า นะ นี่ จะเก็บไปอันนี้แขนงมันนะเพื่อนๆนะเนี่ย ไม่ใช่ต้นมันนะแขนง ต้นแรกจอยได้เด็ดยอดแรกไปแล้วเหลือแต่แขนงมัน ส่วนเนี่ยเพื่อนๆมาดูนี่สตรอเบอรี่จ้ะ ปีหน้าจอยจะเอาลงดิน ใส่กระถางไม่ได้เพื่อนๆมันไอ้นี่ มันไม่โตจ้ะกระถางมันเล็กเกิน เห็นไหมลูกเขาอะ เนี่ย มันบังสุกแล้วเดี๋ยวจอยจะเก็บ เนี่ยจ้ะ นี่ก็ สุกแล้วจ้ะ เนี่ย แดดมันร้อนเกินมันก็เลยแบบตายอะจ้ะเนี่ย เห็นไหมเพื่อน งาม ผักสลัดจ้ะเสียงฝนตกคิดว่าฝนไม่ตกฝนตกอีกอะ พอมืดมาเห็นไหม ในเนี้ยก็โดนพวกตัวทงตัวทาสกินจ้ะเนี่ยสตรอเบอรี่จ้ะพันธุ์สีขาว แต่พอสุกเขาก็จะออกเป็นสีชมพูแบบนี้จ้ะเนี่ยสตรอเบอรี่พันธุ์สีขาวจ้ะ นี่ สุกละลูกเล็ก นะนี่เห็นไหมเนี่ย เป็นพวงเลยจ้ะ อันนี้สุกแล้วนะเพื่อนๆนะสุกจนงอมแล้วนะจนเขาเป็นสีอย่างเงี้ยคืองอมแล้วจ้ะเนี่ย งอมละ สุกเยอะ สีจะสีชมพูสวยจ้ะ ชมพูอ่อนๆเนาะเพราะมันสุกเกินแล้วจ้ะ เพี้ยก็เยอะมาก เยอะจ้ะ เดี๋ยวมาดูในกระถางนี้กระถางนี้สีแดงเริ่มเยอะเหมือนกันจ้ะนะโทษทีนะเพื่อนๆนะมืดมาฝน สายพันธุ์สีแดงจ้ะนะ นะลูกเขา ติดลูกเหมือนกันจ้ะ ไอเนี้ยติดลูกเนี่ยเห็นไหม ติดลูก จ้ะ ต้องแบบว่าให้เขาปิดเอาไว้หน่อยนะเพื่อนๆนะถ้าไม่ปิดไม่ได้จ้ะ นกจะมากินจ้ะนกจ้องจะกินอยู่ เพราะนั้นเอาปุ๋ยขี้ม้าใส่ลงไปจ้ะในนี้ นะ ใส่ลงไปเพราะว่าต้นเชอร์รี่เขาชอบปุ๋ยขี้ม้าจ้ะ ปุ๋ยขี้ม้าขี้วัว อันนี้บลูเบอร์รี่ยังไม่เห็นเป็นลูกเลยเพื่อนๆเนื้อดอก เขาก็ร่วงแล้วแต่ยังไม่เห็นแบบติดลูกเลยเนี่ย จะได้กินไหมปีนี้ จอยก็ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรปลูกไปเพื่อนๆสวนติดกันน่ะ ส่วนแตงกวาก็เริ่มออกดอกจ้ะต้นเล็กๆแต่ว่าจอยต้องคลุมผ้าไว้ด้วยไงเพื่อนๆถ้าไม่คลุมผ้าไม่ได้จ้ะ นี่เดี๋ยววันหลังจอยจะมา ถอนหญ้าเขาออกจ้ะข้างๆเนี่ยดูเริ่มติดลูกแล้วจ้ะน่ะ นะอันนี้แตงร้านจ้ะ เนี่ยเริ่มติดลูกแล้ว บรรดาแตงร้านก็ตายไปสองต้นจ้ะนะ โดนตัวทากกินจ้ะ แต่จอยต้องคุมผ้าไอ้นี่ผ้ากัน น้ำแข็งกันหมอกกันน้ำแข็งเอาไว้นะเพื่อนๆนะถ้าไม่คุมเนี่ยเดี๋ยวมันจะตายจ้ะ ก็รอให้ต้นมันแข็งแรงก่อน ส่วนนี่ก็ ต้น ไอ้นี่จ้ะถั่วฝักยาวจ้ะ โทษทีเด้อถ้าจอยเหวี่ยงกล้อง เร็วไปหน่อย โอ้โหดอกอันนี้สวยละเพื่อนๆเอ้ยดู เห็นไหมสีชมพูอ่ะ จะสวยอย่างนี้แหละจ้ะสีจอยจะชอบสีชมพูมากกว่าสีเนี่ย อันนี้คือเมล็ดเขานะเพื่อนๆนะเก็บเมล็ดไว้ได้ทุกปีจ้ะ ไว้ล่อผึ้งจ้ะ ดูในนี้กัน ในนี้ก็ประมาณนี้จ้ะไม่รู้รอดไม่รอดปล่อยเขาก่อนจ้ะ กำลังเลื้อยจ้ะมะละกำลังเลื้อย พริกที่ซื้อมาก็ดอกเยอะทั้งติดลูกแล้วจ้ะนะติดดอก ติดลูกแล้ว นี่จ้ะเดี๋ยววันนี้จอยจะเก็บคะน้าในนี้ไปด้วย เห็นไหมเพื่อนๆใบบัวบกไทยจ้ะเนี่ย ที่จอย ซื้อเข้ามากินแล้วทีนี้มันมีรากติดมาจอยก็เอามาเพาะจ้ะ ได้ยินเสียงฝนไหม หญ้าด้วยเนี่ย ไม่อยากกินหญ้าอยากจะกินผักสลัดนะ ถอนหญ้าทิ้ง มันเกะกะ ตกก็ ฝน นี่จ้ะผักคะน้า โอ้ ตก <laughs> ฝนตก มันบอกไม่ตกไม่ตกมันตกแล้วเสื้อผ้าจอยคงจะเปียกหน้าดูข้างนอกปล่อยมันเดี๋ยวค่อยซักใหม่ ตากเสื้อผ้าไว้ข้างนอกด้วยจ้ะ ฝนตกด้วยทีนี้ ตัดผักคะน้าฝั่งนี้จ้ะเพื่อนๆมันเริ่มออกดอกแล้วไง ตัดผักคะน้าต้องตัดแต่เช้านะ ถ้าตัดสายๆมัน เหี่ยวอ่ะจ้ะ มันไม่สด นี่ โทษทีเด้อเพื่อนๆเด้อฝนมันตกมันมืดจ้ะ นี่ อันนี้ต้องหักแขนงเลยจ้ะ อันนี้ส่วนของแขนงนะเพื่อนๆนะ ส่วนของแขนงเขาจะ เก็บไปเลยเดี๋ยวมันออกดอก เดี๋ยวมันจะออกดอก ส่วนของแขนง เสื้อผ้าจอยเปียกแล้วจ้ะ ตอนนี้ นี่ เราจะไปเก็บข้างในนั้นด้วยจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ ตัดในนี้จ้ะตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ตัดไปมันก็จะออกดอกอ่ะ นี่ เห็นไหม ไม่ตัดเดี๋ยวมันจะออกดอกจ้ะ ก็เลือกตัดเอาเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆเอ้ย นี่ ไว้ให้ดู ใส่ในนี้ นี่ตัดกิ่งเขาทิ้ง นี่จ้ะ ตัดผักช่วงเช้าๆ6 โมงเช้าก็มาตัดผักอย่างนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เดินมาตั้งแต่ตี 5เดินมาตั้งแต่ตี 5หาตัดผัก รดน้ำต้นไม้ นี่ไปกินด้วย เราจะเลือกแต่เอาต้นโตๆไปจ้ะ ผักสลัด มันยังไม่หิวอ่ะผักสลัดอันเนี้ยเนาะมันไว้ต้องกินกับพวกเมี่ยงอ่ะจ้ะเพื่อนๆ กับลาบกับเมี่ยงอะไรเงี้ย นะ เดี๋ยวตัดต้นนี้ กรอบมากจ้ะ นี่ เอาไปแค่นี้จ้ะ ก็ได้ประมาณนี้ เยอะนะ จอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้ะนะ รดน้ำเสร็จแล้วฝนก็ตกลงมาปรอยๆเพื่อนๆแต่ตกไม่ได้ตกแรงจ้ะนะ ตกปรอยๆแล้วก็หยุด ก็เลยแบบว่ารดน้ำนี่แหละจ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย